ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา
9ว่านมงคล เสริมดวงชะตาด้านการเงิน ปลูกแล้วชีวิตดี ชีวิตรุ่ง ชีวิตพุ่งนะครับ ก็คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆนะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้สติในการรับชมด้วยนะครับผม ก็ขอความกรุณานิดนึงคืองดดราม่านะครับ ว่านอันดับที่1ครับที่เราควรจะปลูกไว้นั่นก็คือว่านรวยไม่เลิกครับ ว่านรวยไม่เลิกเนี่ยแค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามงคลขนาดไหนคือรวยไม่เลิกรวยไม่หยุดรวยต่อเนื่องรวยแบบ มาเรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆก็คือสมชื่อเขานะครับว่านรวยไม่เลิกใบของว่านเนี่ยจะมีลักษณะเรียวยาวหนานุ่มแล้วก็มีจุดตามใบก้านดอกสีขาวจะออกตลอดปีแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางการเงินปลูกโดยการแตกหน่อแล้วก็นำไปปักชำเป็นพืชที่ชอบน้ำมากแต่ต้องตั้งอยู่ในแดดที่ร่ำไรและอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเฉาได้ง่ายๆคือว่ารวยไม่เลิกเนี่ยจริงๆเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านต้นไม้นะครับก็หาไม่ยากนะครับลองหาดู อันดับที่2ครับ ว่านกวักโพเงินโพทอง ว่านทั้งสองชนิดนี้แค่ชื่อก็เป็นมงคลอีกแล้วครับโพเงินโพทองก็หมายถึงการมีเงินการมีทองการมีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิมนะครับเสริมดวงชะตาด้านการเงินชัดเจนว่านทั้งสองชนิดนี้ต่างกันตรงลายบนหน้าใบถ้าเป็นกวักโพเงินจะมีลายสีขาวและกวักโพทองจะมีสีแดงอมชมพูลักษณะใบกว้างคล้ายใบโพเพราะอยู่ในตระกูลเดียวกับบอนให้ใช้หัวหรือปลูกหน่อลงดินล้วนปนทรายผสมใบไม้แห้งและฟางข้าวหรือใบจามจุรีก็ได้เคล็ดลับในการรดน้ำหากจะรดในตอนเย็นต้องรอให้กระถางเย็นตัวซะก่อนจึงจะรดได้ ว่านนี้ใช้ในการเรียกเงินเรียกทองแล้วก็เสริมเสน่ห์เสริมดวงชะตาให้กับผู้ปลูกและยังนำหัวว่านมาพอกแผลช่วยให้แผลเนี่ยหายได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ถือว่ามีประโยชน์ทั้งในด้านนำโชคแล้วก็การรักษาแผล อันดับที่3นะครับคือว่านเศรษฐีเรือนใน จุดเด่นของว่านตรงจุดนี้นะครับก็คือ เป็นว่านที่ใบเรียวยาว มีขอบสีเขียว แล้วก็มีเส้นสีขาวอยู่ตรงกลาง มีสรรพคุณที่ช่วยในการ ดูดสารพิษภายในอาคารที่พักอาศัย ต้องปลูกโดยการเอาต้นอ่อนมาลงดิน ร่วนแล้วก็ปนทรายแล้วก็ผสมเศษอิฐ ไม่ค่อยชอบน้ำสักเท่าไหร่นัก ให้รดแค่สัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอแล้ว เชื่อกันว่าช่วยป้องกันภยันตรายเรื่องร้ายๆทั้งหลาย แล้วก็ ช่วยเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ การเสี่ยงทาย แล้วก็ การเสี่ยงโชคนะครับ เป็นว่านที่เสริมดวงด้านการเสี่ยงโชคซะเป็นส่วนใหญ่ อันดับที่ 4 ครับ ว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ หรือที่เขาเรียกกันว่าว่านเศรษฐีโกยทรัพย์ ว่านชนิดนี้เป็นว่านที่บรรดาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยใช้ว่านที่ว่านี้ในการเสี่ยงทายผลกำไร หรือในการเสี่ยงโชคในแต่ละปี หากโชคดีปลายใบยาวๆที่คล้ายกับใบกุยช่ายเนี่ยก็จะขดเป็นลอนสวยงามมากๆ ก่อนจะปลูก เราจะต้องนำดินกลางแจ้งมาทุบแล้วผสมกับเศษใบไม้ ตากน้ำค้างทิ้งไว้1คืน เป็นพืชที่ชอบน้ำ ถ้าระวังในที่ร่มเนี่ยก็จะเจริญงอกงามดีนะครับ ว่านเศรษฐีโกยทรัพย์เนี่ยเป็นอีกว่านหนึ่งที่ หลายๆคนนิยมที่จะปลูกเอาไว้ในบ้านนะครับ เพราะว่าชื่อนี่เป็นมงคลมากๆ เศรษฐีกอบทรัพย์ เศรษฐีโกยทรัพย์ เรียกได้ว่าปลูกแล้วเสริมดวงชะตาในด้านการเงินอย่างแท้จริง อันดับที่ 5 ครับ ว่านเศรษฐีก้านทอง ว่านชนิดนี้ถือว่าเป็นไม้ล้มลุกที่มีใบยาว ปลายแหลมแล้วก็ขอบใบทั้งสองข้างพลิ้วเป็นลายคลื่น มีเส้นกลางเป็นสีน้ำตาลเหลืองอ่อน ออกดอกเป็นช่อสีออกขาวนวล ควรใช้หัวปลูกลงดินที่ร่วนปนทรายผสมกับแกลบเผา ให้ตั้งไว้ในที่แดดร่ำไรแล้วก็รดน้ำพอชุ่ม เพราะว่าว่านชนิดนี้ชอบความชื้น สรรพคุณของว่านชนิดนี้คือเสริมดวงชะตาในด้านความเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ใช้เรียกเงินเรียกทองให้กับผู้ปลูก เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจ ร้านค้าหรือว่าค้าขายต่างๆนานา ถือว่าว่านเศรษฐีก้านทองเนี่ยก็มีขายตามร้านต้นไม้ต่างๆ บางที่นะครับ ก็ลองหาซื้อดูได้ อันดับที่6ครับ เป็นว่านไพลปลุกเสก ว่านไพลปลุกเสกเนี่ยลักษณะโดยทั่วๆไปออกจะคล้ายๆกับต้นไพล แต่จะแตกต่างกันตรงที่ขอบใบจะเป็นสีขาวลำต้นจะตั้งสูงใบแหลมเรียวยาวส่วนหัวก็จะมีสีเหลืองคล้ายกับไพลสรรพคุณช่วยแก้ไขปัญหาสารพัดโรคร้ายได้ตามตำรับตำรายาแผนโบราณช่วยรักษาโรคต่างๆสามารถเป็นว่านที่ใช้ล้างพิษได้ให้นำหัวเนี่ยลงมาปลูกในดินที่เผาแล้วก็ผสมกับเศษอิฐและใบไม้แห้ง จากนั้นให้ตากน้ำค้างทิ้งไว้1คืน ลดให้ชุ่มได้แต่ต้องมีที่ระบายน้ำให้ดีด้วยเช่นกันว่านไพลปลุกเสกเนี่ยก็ช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของความแคล้วคลาดแล้วก็พ้นจากภัยร้ายพ้นจากคู่แข่งพ้นจาก ศัตรูหมู่มารผู้คิดคดทรยศหักหลังทั้งปวงนะครับอีกทั้งยังสามารถใช้เป็นยารักษาโรคได้ตามตำราแพทย์แผนโบราณแต่ว่าคนที่ทำเนี่ย ก็จะต้องพอมีความรู้นะครับอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเรื่องการปรุงยาการทำยาการเสกยาต่างๆอันดับที่7ครับเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอกเมื่อกี้เป็นว่านเศรษฐีเรือนในไปแล้วคราวนี้จะมาเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอก เป็นพืชล้มลุกครับว่านชนิดนี้ถือว่าเป็นพืชชนิดล้มลุก แต่กอคล้ายเศรษฐีเรือนใน มีใบยาว เรียวแต่ขอบใบทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นสีขาวๆหากออกดอก ก็จะถือว่าเจ้าของนั้นจะมีโชคลาภแล้วก็จะช่วยป้องกันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ ให้ปลูก โดยการแยกหน่อหรือการนำไหลมาปลูกลงดินร่วนปนทรายใหม่ให้ตั้งอยู่ในที่ที่แดดไม่มากสักเท่าไหร่นัก ให้รดน้ำแค่พอชุ่มพอนะครับคือเขาชอบความชุ่มชื้นแต่ว่าอย่าเปียกเยอะเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นัก ถือว่าเป็นว่านที่ใช้เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์มาจากนอกบ้านได้ที่ดีอีกชนิดหนึ่ง อันดับที่8ครับ ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐี โอ้โหแค่ชื่อก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีนี่สุดยอดของชื่อก็เฮงมากๆแล้วลักษณะของใบเนี่ย ทั้งกว้างและใหญ่ ปลายเรียวแหลม ก้านใบสูง ออกดอกเป็นช่อสีขาว แบ่งเป็นช่อละ 8-9 ดอก ใช้หัวปลูกลงในดินร่วนปนทราย ผสมเศษอิฐและใบก้ามปู ให้รดน้ำปานกลาง ตั้งไว้ในที่สูงที่มีแดดแบบไม่เยอะมากนะครับ จะช่วยเรียกโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย แล้วก็ถูกตามหลักฮวงจุ้ยที่ควรจะเป็นอีกด้วย ถือว่าเป็นว่านที่เสริมดวงชะตาในด้านการเงินที่ค่อนข้างมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงปลูกเนี่ย หากมีผู้หญิงในบ้านแล้วปลูกเนี่ย ก็จะยิ่งเสริมดวงชะตาเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าชื่อว่านก็บอกอยู่แล้วว่านางพญามหาเศรษฐี ก็ถ้าผู้ชายปลูกก็จะมีนารีอุปถัมภ์ แต่ถ้าผู้หญิงปลูกเนี่ย ก็เสริมดวงชะตาผู้หญิงด้วย อันดับที่ 9 ครับ อันดับสุดท้ายเป็นว่านกุมารทอง ว่านชนิดนี้ถือเป็นว่านที่เป็นพืชล้มลุก มีหัวคล้ายกับเด็กนั่งอยู่บนแท่น จึงมีการขนานนามว่าว่านกุมารทอง ออกดอกเป็นพุ่มทรงกลมปีละครั้ง เมื่อออกดอกแล้วใบจะค่อยๆแทงยอดออกมา มีลักษณะเรียวยาว ปลายไม่แหลมมาก นิยมปลูกไว้เพื่อช่วยในเรื่องของการอยู่ยงคงกระพัน คงกระพันชาตรี เสริมอำนาจบารมี ทำมาค้าขึ้น อันนี้เขาเป็นเคล็ดแนะนำนะครับ แนะนำไว้ให้ปลูกหน้าบ้านหรือบริเวณศาลพระภูมิ นำหัวมาปลูกในดินปนทราย ระบายน้ำได้ดี จะวางไว้กลางแจ้งหรือในที่ที่แดดไม่เยอะมากก็ได้นะครับ ซึ่งว่านมงคล 9 ชนิดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็บางชนิดก็สามารถเอามาทำเป็นยารักษาโรคได้นะครับ เพราะว่าว่านพวกนี้เป็นว่านมงคลมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ หากใครมีที่ที่บ้านพอปลูกก็ลองปลูกดูนะครับ นอกจากจะนำโชคแล้วยังสามารถที่จะเป็นยารักษาโรคได้นะครับ